ผู้ชมคะ BDMS Junior Golf Camp 2024/2025 ครั้งที่ 2 ยังคงอัดแน่นนะคะ ทั้งความสนุกแล้วก็ทักษะกอล์ฟเข้มข้นค่ะ จากโปรกอล์ฟชื่อดังโปรเพชรสดมแก้วกาญจนา ที่มาติวเข้มให้กับน้องๆนักกอล์ฟเยาวชน ตลอดระยะเวลา 2 วัน 1 คืนนะคะ กับกิจกรรม BDMS Junior Golf Camp 2024/2025 ครั้งที่ 2 ค่ะ ที่สนามกอล์ฟเขาใหญ่คันทรีคลับ จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 4-5 มกราคมนี้ นี่ก็คือแคมป์กอล์ฟหลักสูตรเข้มข้น 2 วัน 1 คืนที่เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนจากทั่วประเทศ เข้ารับการอบรมจากโปรมืออาชีพ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โดยเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมวันแรกค่ะ โปรเพชรสดมแก้วกาญจนา โปรกอล์ฟมืออาชีพ ได้มาติวเข้มน้องๆในการเวียนฝึกอบรมตามฐานต่างๆ ทั้งฐานลูกพัตต์ ลูกสั้น ลูกชิป การระเบิดทราย แล้วก็การไดรฟ์นะคะสำหรับกิจกรรมในวันที่ 2 ก็คือวันนี้ค่ะน้องๆจะได้ออกรอบตั้งแต่เช้า เพื่อประลองวงสวิง 18 หลุม แล้วก็คัดนักกอล์ฟเยาวชนชายหญิง ที่ทำผลงานดีที่สุด 2 คนค่ะ เป็นตัวแทนเข้าแข่งขัน รายการกอล์ฟเยาวชนระดับประเทศต่อไป
จริงๆ โครงการนี้เราจัดมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้เราตั้งใจที่จะพัฒนานอกเหนือจากสุขภาพของ นักกีฬาเยาวชนของเราให้แข็งแรงเนี่ยเราอยากจะให้เขาเพิ่มทักษะ ได้เรียนรู้จาก โปรจริงๆที่มาจะมาอยู่กับเขา2 วัน 1 คืนเนี่ยนะครับ รวมไปถึงถ้าเขาใกล้ชิดกับโปรเนี่ยเขาจะได้เกิดแรงบันดาลใจที่จะเติบโตไปเป็นนักกีฬาอาชีพต่อไปนะครับ เราก็ตั้งใจที่จะจัดนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นกุมภา ที่ 8 และ 9 นะครับ ก็จะมีโปรแจนเข้ามาช่วยสอนกับน้องๆ
สนามเนี้ยเป็นสนามที่ค่อนข้างจะ สร้างมาให้เข้ากับธรรมชาติเลย เด็กๆที่เคยใช้สนามในเมืองที่จะค่อนข้าง แบนราบเนี่ยจะมาอยู่กับธรรมชาติ น่าจะเป็นสนามที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด สนามหนึ่งในประเทศไทยเลย นะแล้วก็จังหวะดีมากๆเลยที่มาช่วงนี้ที่อากาศเย็น นะฮะ สนามนี้ถือว่าเป็นสนามซึ่งค่อนข้างจะเป็นมิตรภาพไม่ยากเกินไปไม่ง่ายเกินไป
นอกจากกิจกรรมดีๆ อย่าง Junior Golf Camp แล้วนะคะ BDMS ยังมีกิจกรรมการกุศลที่สนามกอล์ฟเขาใหญ่คันทรีคลับร่วมกับสนามกอล์ฟบางปะกงริเวอร์ไซด์ค่ะ ขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการรองเท้าเพื่อน้อง สมทบทุนช่วยเหลือเด็กผู้ด้อยโอกาส 5 โรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เงินบริจาค 400 บาทต่อชุดค่ะ เพื่อเด็กนักเรียน 1 คน ประกอบไปด้วยรองเท้าผ้าใบ 1 คู่ และถุงเท้า 2 คู่ มอบให้ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 นะคะ ผู้ที่สนใจสามารถร่วมบริจาคด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้ได้เลยค่ะ วันนี้จะเป็นกิจกรรมวันที่ 2 เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะว่า BDMS Junior Golf Camp 2024/25 ครั้งที่ 2 น้องๆ นักกอล์ฟเยาวชนคนไหน จะเป็น 2 คนที่ทำผลงานดีที่สุด ได้เข้าร่วมแข่งขันรายการกอล์ฟเยาวชนระดับประเทศกันต่อไปค่ะ